หน้าที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับเหตุการณ์ผัวเมียละเหี่ยใจเหลือเกินฮะ
คือมาด้วยกันเนี่ยตั้งใจว่าจะมาจดทะเบียนหย่านะคะแต่กลายเป็นว่าพอมาถึงหน้าอำเภอแล้วกลายเป็นสภาพนี้
อืม
คือฝั่งสามีลงจากรถแล้ว แต่ฝั่งของภรรยาไม่ยอมลงมาเธอกรี๊ดกรีดร้อง แล้วมีอาการชักเกร็งอยู่ในรถ
โอ้
ถึงขั้นที่คุณสามีต้องโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย อันนี้คือเธอนั่งอยู่ในตัวรถนะ
ที่มีอาการใช่ไหม
ไม่ยอมพูดคุยอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ดูตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมกันหน่อยค่ะ
อื้อหือ
เสื้อแดงคือสามีอ่ะที่
นี่เสียงสามีนะ
อ่าที่บอกบอยป้อยนั่นแหละสามีเพราะว่าถูกฝั่งของภรรยาเนี่ยเอามือกระชากคอเสื้อเสื้อยืดอยู่
โอ้
ดึงจนคอย้วยยืดยานออกมา ตอนแรกถามว่าทำไมถึงต้องไปเกลี้ยกล่อมให้เธอลงจากรถเก๋งคันนี้ทั้งนั้นที่เธอก็นั่งอยู่ในรถดีๆรถก็จอดอยู่ในร่ม เป็นเพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะคะเธอมีอาการชักเกร็ง
ครับ
แล้วก็เหงื่อท่วมตัวอยู่ในรถแบบล็อกประตูไม่ยอมออกมานี่คือตอนที่นำน้ำให้ดื่มเกลี้ยกล่อมจนยอมลงมาแล้วแต่พอลงมาเนี่ยเธอก็เกิดอาการโวยวายขึ้นมาอีกครั้งกรีดร้องอยู่ตลอดเวลานะคะใส่สามีปรีเข้าไปหาสามีทะเลาะกันเสียงดังลั่นสะบัดตัวออกจากเจ้าหน้าที่จนฝ่ายชายทนไม่ไหวจับคอฝ่ายหญิงเนี่ยพิงเข้ากับเสาแล้วก็ตะคอกถามว่าจะเอายังไงตามภาพที่เราได้ดูนี้เลยล่มนี่ก็คือสามีถือไว้นะคะง้างไว้เจ้าหน้าที่ต้องไปดึงเอาไว้อะกลัวว่าจะฟาดลงไปที่ฝ่ายหญิงทะเลาะกันอย่างเงี้ยที่หน้าอำเภอเป็นชั่วโมงนะคะ คือคนที่เขามาใช้บริการ ในในบริเวณที่ทำการอำเภอของพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการอะเขาก็ตกใจกันไปหมดเลยอะ
ครับ โอ้โหใครจะไม่ตกใจบ้าง
คือสนั่นมากอยู่หน้าอำเภอนะคะเจ้าหน้าที่ต้องบอกว่าใจเย็นดีไหมยังไงก็ผัวเมียกันเนาะ กลับไปคุยกันที่บ้านก่อนว่าตกลงจะหย่าหรือไม่หย่า
อืม
ฝ่ายชายบอกว่าตั้งใจจะมาหย่าแต่พอรถมาจอดหน้าอำเภอฝ่ายหญิงไม่ยอมลงจากรถแล้วเกิดอาการแปลกขึ้นมาจนเขาต้องตามเจ้าหน้าที่แล้วมันก็บานปลายอย่างนี้สุดท้ายจบยังไงคุณเบนซ์คุณผู้ชมขึ้นรถ
อืม หย่าไหม
ขึ้นรถกลับบ้านด้วยกัน
ยังไม่ได้หย่า
<laughs> เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามจะมามารับเธอก็เนี่ยไม่ยอมลงจากรถกรี๊ดอยู่ตลอดเวลาเลย
อืมถ้ามองในมุมคนนอกก็คือฝ่ายสาวเนี่ยน่าจะไม่อยากไม่อยากจะเซ็นหย่ากับสามีแหละ
อืม
ก็เลยเกิดอาการอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าน่าเห็นใจเรื่องในครอบครัวนะฮะขอให้เคลียร์กันด้วยดีนะก็ยังไม่ได้เซ็นนะครับ
อืม